โอ้โหประหยัดได้เยอะแล้วก็อัตราเร่งดีด้วยบอกยอมแล้วยอมแล้วพี่เชื่อแล้วครับบอกงี้นะครับผมก็จะเป็นชุดนี้นะครับผมชุด StepWin นะครับคันเร่งไฟฟ้านะครับบวกกล่องดันรางของผมเองเลยครับผมสวัสดีครับช่างวินนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับตัวฮีโน่210นะครับก็เป็นอยู่แถวแถวคลองหนึ่งนะครับผมรถขนวัวนะครับก็วันนั้นก็ติดตั้งกับผมไปคันหนึ่งนะครับคันนี้ก็มาจอดข้างๆกันก็มาถามวันนั้นก็จะติดไปด้วยแต่ไม่ได้ติดพอดีของหมดนะครับวันนี้มันติดประมาณ 2-3 ทุ่มประมาณนี้นะครับวันนี้ก็ของมาแล้วนะครับผมก็มาจัดการให้ติดทั้งกล่องคันเร่งไฟฟ้าแล้วก็กล่องดันรางเลยนะครับคันนั้นบอกโอ้โหประหยัดได้เยอะแล้วก็อัตราเร่งดีด้วยบอกยอมแล้วยอมแล้วพี่เชื่อแล้วครับบอกงี้นะครับผมบอกงี้ก็มาเจอ FC นะครับ2 คน 3 คนถามว่าใช่ช่างวินหรือเปล่าบอกใช่ครับผมนี่แหละตัวจริงนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวกล่องให้ฟังครับว่าเป็นยังไงในคนนี้เจ้าของรถนะครับ คันนั้น ติดตามผมมานานยังพี่
ติดตามมานานแล้วครับพี่
ตามหาตัว
ตามหาตัวยากเหลือเกินครับ
<laughs> วันนั้นเจอกันดึกๆกะจะเอาสักหน่อย
ใช่ใช่ใช่ ใช่
ของหมด
ของหมดพอดี เลยต้องรอ
<laughs> โอเคครับผมนี่อีกคนหนึ่ง
สวัสดีครับ
ครับผมถามหาผมอยู่ใช่ไหม
ใช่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 เดี๋ยวจะทำมั่ง
ได้ครับผมได้ครับเดี๋ยวรอดูผลงานคันนี้ก่อนนะครับผม
โอเค
ก็จะเป็นชุดนี้นะครับผมชุด StepWin นะครับคันเร่งไฟฟ้านะครับบวกกล่องดันรางของผมเองเลยนะครับผมก็มี9 สเต็ป9เบอร์นะครับผม นี่แต่ตัวนี้เราไม่ต้องเลือกเบอร์ใช้นะครับเราให้โหมด A ทำงานให้อัตโนมัติเลยจะเลือกใช้งานตามโหลดของรถนะครับตอนที่ดันเขาก็จะเลือกเบอร์สูงๆให้ตอนที่ วิ่งทางเรียบก็จะเอาลงต่ำให้นะครับสาเหตุทำไมถึงประหยัดน้ำมันเพิ่มจากกล่องคันเร่งไฟฟ้าตัวนี้นะครับ หนักเปิดเบาปิดนะครับเปิดจะมีจุดปิดจะไม่มีจุดสวิตช์อยู่ด้านหลังกล่องตรงนี้นะครับแล้วก็จะเป็นกล่องคันเร่งไฟฟ้าสเต็ปผมใช้งานไม่เยอะใช้งานไม่ยากก็SP รถหนักนะครับผมแล้วก็ AI รถเปล่าเนี่ยครับขับแค่นี้เน้นอัตราเร่งแล้วก็เน้นประหยัดน้ำมันเดี๋ยวมาดูรอบการใช้งานนะครับผม อันนี้ผมกดกล่องโหมดสปอร์ตแล้วก็เปิดกล่องด้านล่างอยู่ที่โหมด AI นะครับ เดี๋ยวผมจะลองปิดกล่องดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างปิดกล่องดูรอบ เห็นไหมคือเสียงเปลี่ยนชัดเจนเลยนะครับเหยียบคันเร่งเท่าเดิมแต่ลงลึกกว่าเดิม ผมรุ่นนี้ผมก็ติดตั้งไปหลายรุ่นแล้วอัตราเร่งดีแล้วก็ประหยัดน้ำมันเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนตลาดไทยสี่มุมเมืองมาติดกับผมเยอะนะครับรถตัวนี้เป็นวิ่งรถด่วนนะครับวิ่งทันไทยรัฐแน่นอนนะครับผม โอเคครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับพี่ๆสามารถรับชมรีวิวผมก่อนได้นะครับผม ดูใน Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นะครับ ชื่อเดียวนะครับหาได้เลยก็คือช่างวินคันเร่งไฟฟ้านะครับสอบถามข้อมูลตรงไหนก็ โทรหาผมได้หรือว่าทักมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลงรีวิวให้ดูนะครับสำหรับตัวนี้ Dominator 210 ก็ติดตั้งไปหลายคันแล้วนะครับผมโอเคครับช่างวินคนเดิมนะครับผมวันนี้ก็มาติดตั้งให้นะครับหลังจากติดตามผมมาอยู่หลายวันนะครับดูรีวิวผมมาเรื่อยๆเลยนะครับผมก็มีทีมงานมาติดก่อนคันนึงแล้วก็เจอกันวันนั้นแล้วก็จัดเลยวันนี้นะครับผมโอเคครับพี่ๆคนไหนสนใจก็ติดต่อได้เลยครับผมช่างวินสวัสดีครับ